สวัสดีครับผมอาจารย์เซินนะครับผมในวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการวัดทิศกันนะครับคือปกติแล้วนะครับในทุกๆไลฟ์เลยนะหรือทุกๆคลิปนะครับของรู้ทิศเสริมเฮงเนี่ยนะครับเราก็จะมีการสอนการวัดทิศกันเสมออยู่แล้วนะฮะเหตุผลเพราะว่ามันก็จะมีคนที่ยังไม่เข้าใจไม่แน่ใจเนาะว่ามันต้องวัดยังไงนะครับซึ่งการที่เราจะเสริมฮวงจุ้ยบ้านของเราได้เนี่ยนะครับเราก็ต้องรู้จักวิธีการวัดทิศให้เป็นก่อนเนาะว่าแต่ละทิศแต่ละมุมมันคืออะไรทิศยังไงนะครับและก็เป็นหนึ่งในคำถามยอดฮิตเลยนะครับว่าอาจารย์ครับอาจารย์ครับทิศเหนืออยู่ตรงไหนทิศเหนือดูยังไงทิศใต้วัดยังไงนะครับวันนี้ก็เลยทำคลิปนี้ออกมานะครับจะได้เอาไปเข้าใจนะครับใช้ได้ทีเดียวเลยนะครับมาเริ่มต้นกันเลยนะครับการวัดทิศที่ว่านี้คือการวัดทิศภายในบ้านของเราเองนะครับไม่ใช่การวัดทิศนอกอาคารไม่ใช่การวัดทิศว่าอาคารของเราเนี่ยอยู่องศาไหนหน้าบ้านเราหันองศาไหนไม่ใช่นะครับอันนี้จะเป็นการวัดทิศเพื่อให้เรารู้ว่าแต่ละมุมของบ้านของเราเนี่ยมันคือทิศอะไรตรงไหนคือทิศเหนือตรงไหนคือทิศใต้นะครับเพื่อความแม่นยำถูกต้องในการเสริมฮวงจุ้ยนั่นเองนะฮะซึ่งการวัดทิศวิธีนี้นะครับเป็นการวัดทิศที่ใช้ได้กับเฉพาะฮวงจุ้ยที่เป็นสายซาฮะกับซัมง้วนเท่านั้นนะครับซัมง้วนนี่ต้องเป็นเฉพาะอ่าวทีโป้ยข่วยด้วยนะฮะช่างมันนะครับหมู่ภาษาจีนมันเยอะนะมันไม่ต้องสนใจหรอกนะครับเอาเป็นว่าวิชาการวัดทิศแบบนี้นะครับมันใช้ได้กับพวกวิชากลุ่มดาวเหินนะครับกลุ่มดาวเก้ายุคนะครับแล้วก็วิชาที่เกี่ยวข้องกับพวกปาจื้อนะครับโปยีสีเถียวพวกนี้นะครับสามารถใช้วิชาวัดทิศแบบนี้ได้นั่นเองนะครับดังนั้นใครก็ตามนะครับที่มาจากคลิปรู้ทิศเสริมเฮงนะครับก็สามารถดูวิธีการวัดทิศคลิปนี้ได้เลยนะครับถ้ายังไม่แน่ใจวิธีวัดนะครับดูได้เลยนะว่าทำยังไงมาเลยครับสำหรับการวัดทิศภายในนะครับเริ่มต้นเลยเนี่ยเราจะต้องหาจุดกึ่งกลางของบ้านให้ได้เสียก่อนนะครับยกตัวอย่างภาพนี้เนี่ยคือบ้านทรงบ้านของคุณนะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่เป็นไรนะครับเราสามารถที่จะขีดเส้นตัด ชแยงมุมแบบนี้ได้เลยนะครับจุดที่เกิดเส้นตัดขึ้นตรงกลางนี่แหละคือจุดกึ่งกลางบ้านของคุณนะครับเราจะไปวัดยืนวัดณจุดนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าบ้านของคุณมันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมนะมันอาจจะเป็นทรงคางหมูนะครับหรือเป็นทรงตัว L อะไรแบบนี้นะครับมันก็ต้องมีการเวทน้ำหนักกะกะกันนะครับกะกะไปแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆมันมีทฤษฎีการวัดทิศแบบละเอียดด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถสอนในทุกแบบได้เอาเป็นว่าเราลองดูแล้วกันว่าถ้ามันมีส่วนที่ถูกเว้าแหว่งไปเนี่ยนะครับน้ำหนักของบ้านมันน่าจะเทมาอีกทางหนึ่งจริงไหมนะครับคุณก็กะกะเอานะครับไม่ต้องเป๊ะก็ได้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แหละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บ้านคนก็ไม่ทรงสี่เหลี่ยมก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าสามารถใช้วิธีนี้ในการหาจุดกึ่งกลางของบ้านได้ทั้งหมดนะครับต่อมานะครับเมื่อคุณรู้จุดกึ่งกลางของบ้านแล้วนะครับให้คุณไปยืนณจุดนั้นได้เลยนะครับและก็ต่อมานะให้หยิบมือถือของคุณขึ้นมาได้เลยนะครับและให้เปิดโปรแกรมที่ชื่อว่าเข็มทิศนะหรือภาษาอังกฤษก็คือชื่อว่า Compass นั่นเองนะครับ ถ้าเครื่องของใครไม่มีนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ใน App Store หรือ Play Store ของคุณนะครับ มันฟรีนะครับ พวกนี้ใช้ฟรีได้เลยนะฮะ ก็ไปดาวน์โหลดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ชื่อโปรแกรมว่า Compass นะครับ หรือ search คำว่าเข็มทิศก็น่าจะเจอนะครับ ดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ มือถือเราเนี่ยสามารถใช้วัดเข็มทิศได้เกือบทุกรุ่นอยู่แล้วนะ ถ้าเป็นมือถือไม่เก่าจนเกินไปนะครับ มันจะมีตัวที่เขาเรียกว่าเป็น magnetic sensor นะครับ ไอ้ magnetic sensor นี่แหละสามารถที่จะเอามาวัดทิศต่างๆได้นะครับ แต่ว่าต้องมีโปรแกรมช่วยก็คือเป็นโปรแกรมที่ผมบอกคือโปรแกรมชื่อเข็มทิศหรือ Compass นั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมเข็มทิศขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราควงมันซะหน่อยนะครับ การควงนะครับ เนี่ยควงเป็นเลขแปดอย่างนี้ก็ได้นะครับ หมุนเป็น infinity อย่างนี้แหละ เลขแปดแนวนอนสัก เจ็ดแปด รอบนะครับ การควงเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เป็นการเล่นของนะครับ จริงๆเป็นการ calibrate หรือเป็นการจูนแล้วกันนะภาษาคนไทย คือการจูนให้ไอตัว magnetic sensor เนี่ยมันรู้ก่อนว่าตรงไหนเป็นทิศอะไรนะครับ มันจะถูกต้องตรงมากขึ้นนะครับ เมื่อเราควงจนได้ที่แล้วนะครับ เราก็เอาโปรแกรมเข็มทิศมือถือของเรานะครับ วางเอียงประมาณระดับนะครับ ระดับประมาณสะดือเหนือสะดือขึ้นมานิดหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็มองก้มลงไปตรงๆนะ คุณก็จะเห็นว่ามันจะบอกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยคือทิศอะไรนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะรู้แล้วจริงไหมว่าข้างหน้าเราคือทิศอะไรนะครับ คุณก็ค่อยๆหมุนตัวเองอยู่กับที่ไปเรื่อยๆนะครับ คุณจะเห็นว่าเข็มทิศเนี่ยมันก็จะหมุนตามด้วยนะครับ มันก็จะบ่งบอกว่าสิ่งที่อยู่หน้าคุณเนี่ยคือทิศอะไร คุณก็จำไว้นะครับ ยิ่งคุณหมุนไปเยอะขึ้นมันก็จะบอกอ่าเป็นตะวันตกเฉียงใต้ เป็นทิศตะวันตกนะครับ เป็นทิศต่างๆจนครบทั้งแปดทิศนะครับ คุณก็จำไว้ให้ขึ้นใจเลยว่าทิศนี้นะกำแพงตรงนี้คือทิศอะไร มุมนี้คือทิศอะไรนะครับ ทิศนี้ไม่มีวันเปลี่ยนนะครับ บ้านใคร แต่ละคนเนี่ยทิศมันจะคงที่ตายตัวนะครับ ยกเว้นว่าบ้านคุณถูกหมุนนะครับ <laughs> ซึ่งคงไม่มีบ้านใครถูกหมุนอยู่แล้วจริงไหม ดังนั้นทิศพวกนี้มันจะคงที่ตายตัว วัดครั้งนี้ครั้งเดียวสามารถใช้ได้ทั้งชีวิตเลยนะครับ สำหรับใครที่งงนะครับ มือถืออาจจะมีแต่ภาษาอังกฤษก็เอามาเปรียบเทียบกับตารางอันนี้ก็ได้นะครับ ว่าตัว N หมายถึงทิศเหนือนะครับ จะอยู่ในองศาตัวเลขเหล่านี้นะครับ เอาละครับ เพียงแค่นี้คุณก็จะรู้แล้วนะครับว่าแต่ละกำแพงของคุณคือทิศอะไรนะครับ แต่ละมุมของคุณคือทิศอะไรนะครับ ซึ่งก็จะสามารถจัดฮวงจุ้ยได้อย่างถูกต้องแล้วนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่ามีสินแสแนะนำให้ตั้งน้ำผุดที่ทิศเหนือ คุณก็ไปยืนณจุดกึ่งกลางบ้านของคุณ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอจุดที่เป็นทิศเหนือนั่นเองนะครับ และตรงนั้นแหละนะครับ ตรงศูนย์องศานี่แหละ คุณก็ตั้ง น้ำผุดตามที่สินแสบอก ก็จะเป็นการวางของได้อย่างถูกต้องตามทิศตามธาตุด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับการวัดทิศนี้นะครับ สามารถทำได้ทั้งคนที่ต้องการจัดฮวงจุ้ยแบบบ้านตัวเองทั้งหลัง นะครับ หรือจัดเฉพาะห้องก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นบางบ้านเนี่ยนะครับ ไม่สะดวกที่จะจัดฮวงจุ้ยในบ้าน เพราะว่า อยู่กันหลายคนบ้าง คุณพ่อคุณแม่ไม่เชื่อบ้าง หรือเราอยู่ในคอนโดเนาะ เราอยู่ในอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถจัดเฉพาะในห้องของเราคนเดียวได้นะครับ อย่างเช่นถ้าคุณอยากจัดในพื้นที่ส่วนรวมนะครับ เช่นภายในพื้นที่ชั้นแรกอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าคุณจัดฮวงจุ้ยตรงนั้น ก็ให้ไปยืนณจุดกึ่งกลางของพื้นที่ชั้นแรกนั่นเอง นะครับ การจัดแบบนี้นะ คนในบ้านทุกคนจะได้รับพลังจากของฮวงจุ้ยทั้งหมดเลยนะครับ หรือใครก็ตามที่อยากจัดพื้นที่ส่วนตัวนะครับ เช่นห้องนอนห้องทำงาน เราก็ต้องไปหาจุดกึ่งกลางของห้องนอนหรือห้องทำงานของเรานะครับ และก็วัดทิศด้วยวิธีเดียวกันนี้เหมือนกันได้เลยนะครับ การจัดแบบนี้ก็จะได้เฉพาะคนที่อยู่ในห้องนั้น ซึ่งถ้าคุณอยู่ในห้องนั้นคนเดียว คุณก็ได้รับอยู่คนเดียวนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นแล้วแต่คุณเลยว่าอยากจะจัดแบบไหนนะครับ บางคนสะดวกเฉพาะส่วนตัวก็จัดในห้องเราคนเดียวก็ได้ บางคนสะดวกที่อยากจะจัดทางบ้านก็จัดทางบ้านก็ได้ไม่ผิดนะครับ มันสามารถจัดฮวงจุ้ยได้หลายประเภทอยู่แล้วนะครับ อ่าล่ะครับ นี่ก็เป็นการวัดทิศภายในบ้านนะครับ เพื่อที่จะใช้ค้นหาว่าแต่ละมุมแต่ละกำแพงของบ้านเรานะครับ ตรงไหนมันเป็นทิศอะไรนั่นเองนะครับ ซึ่งการวัดทิศนี้ทำครั้งเดียวสามารถเอาไปใช้ได้ทั้งชีวิตเลยนะครับ ดังนั้นก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำตามได้เลยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ การวัดวิธีนี้อาจจะมีผิดเพี้ยนได้นะครับ เพราะว่าเข็มทิศในมือถือของเรานะครับ มันไม่ใช่เข็มทิศจริงๆ มันเป็นเข็มทิศแบบดิจิตอลนะครับ หรือเขาใช้เป็นพวกเซ็นเซอร์ที่เป็นแบบเซ็นเซอร์ดักจับพวกคลื่นแม่เหล็กนะครับ ดังนั้นมันอาจจะมีผิดเพี้ยนได้บ้าง ห้า องศา สิบ องศานะครับ หรือบางคนอาจจะเพี้ยนได้เยอะด้วย ถ้าเกิดว่ากลางบ้านของคุณนั้นมีเหล็กเยอะๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราเอารถมาจอดในบ้านด้วยอย่างนี้แล้วเราไปยืนวัดตรงรถเลยอย่างเงี้ยมันอาจจะเพี้ยนได้เยอะด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าจะให้ดีนะครับ การวัดแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็ควรจะวัดณจุดกึ่งกลางห้องที่รอบๆด้านไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็จะแม่นยำมากเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าถ้ามันมีของเยอะๆรกๆเนี่ยก็อาจจะผิดเพี้ยนได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนใครก็ตามนะครับที่ต้องการอยากรู้องศาเป๊ะๆเลยแบบไม่พลาดเลยเนี่ยนะครับ ก็ต้องจ้างสินแสนะครับ หรือสถาปนิก หรือวิศวกรนะครับ เขาก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่วัดได้อย่างแม่นยำถูกต้องนะครับ แล้วก็จะสามารถบอกคุณได้อย่างละเอียดมากกว่านั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ยังไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ เราสามารถวัดเองเชื่อถือได้มากเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีบิดเบี้ยวบ้าง เพี้ยนบ้างไป ห้า องศา สาม องศานะครับ แต่ว่าแต่ละทิศเนี่ยมันมีพื้นที่ถึง สี่สิบห้า องศาเนาะ ดังนั้นถ้าเราวัดเบี้ยวไปเล็กๆน้อยๆนะครับ มันก็ยังอยู่ในเลนส์ที่น่าจะถูกต้องอยู่ดี ไม่ผิดพลาดมากถึงขนาดหลุดไปคนละทิศเลยอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ดังนั้นสามารถวัดเองได้ด้วยตัวเองก่อนนะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นวัดทิศองศาภายในบ้านนะครับ เป็นเบสเลย เป็นพื้นฐานเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจัดฮวงจุ้ยด้วยตัวเองนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะรู้แล้วว่าแต่ละทิศคืออะไร เอาของมงคลต่างๆไปวางได้เลยนั่นเองนะครับ ตามความรู้ที่เรามีหรือตามที่สินแสแนะนำนั่นเองนะครับ ใครก็ตามที่ชื่นชอบนะครับ หรือว่าชอบศึกษาเรื่องเหล่านี้นะครับ แนะนำเลยให้กด SUBSCRIBE และกดกระดิ่งไว้นะครับ เดี๋ยวทาง YouTube เนี่ยเขาก็จะแนะนำนะครับช่องแบบนี้ให้นะครับ หรือผมมีคลิปใหม่ๆนะครับ ที่เกี่ยวกับการสอนเรื่องนี้ เขาก็จะแนะนำไปให้คุณไม่พลาดได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆ สนุกๆอยู่ตลอดเลยนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากขอตัวแล้วครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle.